สวัสดีครับ เอฟ ซี สูตรหวยปลาทองท่านครับ ก็กลับมาพบแนวทางนะครับที่เด็ดฮานอยกันต่อนะครับ ก็แนวทางของวันที่ สิบสาม เราที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างปังกันเลยทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสถิติเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ เมื่อวันที่ สิบสาม ผมลงคลิปให้ด้วยเนาะอ่าโอเคก็สำหรับแนวทางของวันที่ สิบสาม นะครับ จุดเน้นจุดเคยมาจุดนี้นะครับ ที่ผมลงให้ในคลิปนะครับ ก็บอกว่า เป็นจุดที่มันมาบ่อยๆ เก้าเจ็ด นะครับ ก็เข้าตั้งแต่รอบนอยเฉพาะกิจตรงๆนะครับ เก้าเจ็ด อ่าหางเดียว เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ ฮานอยกาชาดนะครับ เบิ้ล ห้าห้า เราเข้านะครับ เข้าที่ ห้าห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สาม ตัวแตกนะครับ ฮานอยกาชาดนะครับ ก็ สาม ตัวมีอยู่ สิบ หางนะครับ ก็เข้าไปที่ ศูนย์แปดเก้า นะครับ เราให้ไปที่ เก้าแปดศูนย์ เข้านะครับอ่าแล้วก็ หกห้า ฮานอยพิเศษเข้า ชุดวิน หก หางนะครับ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีกนอยปกติ ห้าเจ็ด มาตัวกลับนะครับ มาตัวกลับ อันนี้เป็นนอยกาชาดเนาะ เก้าแปดแปดเก้า นะครับ ก็เป็นสถิตินะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ของวันที่ สิบสี่ กันนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตร หก หางเนาะ จับวิน หก หางนะครับ ก็ ฟันเม็ดเดียวนะครับลุ้นไปที่ แปดหกหกแปด นะครับอ่าแล้วก็ อีก ห้า หางที่เหลือก็จะเป็น หกเก้า หกหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชุด สาม ตัวตามที่เขียนให้เลยนะครับ มีอยู่ สี่ หางนะครับอ่าชุด สาม ตัวสำหรับชุด ทีเด็ดฮานอยก็มาบ่อยเช่นกันนะครับ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบก็จัดไปนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะครับ โอเคสำหรับชุดลุ้นสามนอยนะครับ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี สามัคคีเลยนะครับอ่าโอเคก็ มีอยู่ สิบ หางนะครับอ่าสำหรับฟันวิ่งรูดนะครับ เน้นไปที่ เก้า นะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้อ่าวิ่งรูด เก้า กับ หนึ่ง นะครับ ระวังมาด้วยกันด้วยนะครับ ซึ่ง มาบ่อยเช่นกันนะครับ อ่าก็คือตัววิ่งรูดมาด้วยกันนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัววิ่งรูดรอบนี้จะชนในวินด้วยนะครับ เก้า หนึ่ง นะครับ เก้า กับ หนึ่ง อยู่ในวินนะครับ อ่าโอเค ชุด สิบ หางจับออกมาก็จะมี ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง เก้าหก เก้าแปด เก้าหนึ่ง นะชนนะครับ ชนวิ่งรูดเนาะ เก้าหนึ่ง แล้วก็ หกแปด หกหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวเน้นจุดเน้นจุดเคยมาก็คือ ศูนย์แปด นะครับอ่าแล้วก็ระวังเบิ้ล เก้าเก้า กับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เด่นกำลังวันก็คือ เก้า สาม เจ็ด อ่า เก้า ชนนะครับ เก้า ชน พรุ่งนี้ก็ลุ้น เก้า ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคสำหรับชุดวัดใจฮานอยก็คือเป็นจุดเน้นจุดเคยมาของสูตรจับวินนะครับ ของวันที่ สิบสาม นะครับ ก็เอามาลุ้นวันที่ สิบสี่ ต่อเลยนะครับ อ่ามันไม่มาวันที่ สิบสาม ก็วันที่ สิบสี่ มันก็อาจจะมานะครับ เพราะว่าสถิติมันเป็นแบบนั้นนะครับอ่ามันชอบตามตามตูดนะครับมาก็วิ่งรูดห้ากับศูนย์อ่าแล้วก็ อ่า ชุดเด่นก็มีอยู่แค่สองหางก็คือ ห้าศูนย์ กับ ศูนย์ห้า นะครับสำหรับสายวัดใจฮานอยนะครับโอเคครบถ้วนนะครับก็ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับทีเด็ดฮานอยวันที่ สิบสี่ นะครับถ้า เอฟ ซี สนใจเข้ากลุ่มก็ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่เขียนให้ในกรอบสีฟ้านะครับมีแอดด้วยเนาะ สองสามแปด Z O L E B นะครับมีแอดด้วยนะครับก็ทักมาบอกว่าขอเข้ากลุ่มรายเดือนได้นะครับโอเคสำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับก็ทักมานะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ